สวัสดีครับ วันนี้เทอรัวนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บ มะม่วงครับ ที่บ้านเพิ่งออกปีแรกนะครับ
อืม
เพิ่งได้กินปีแรก
<laughs> วันนี้เราก็จะเก็บให้หมดต้นเนาะ
เออเราจะเก็บให้หมดต้นเราจะไปฝากครับเจ้าของไม่ได้กินนะครับ ไปฝาก
<laughs> ก็จะเก็บไปให้แม่ที่บ้านนอกนะคะ
อ่าเดี๋ยวเก็บ
เราจะเก็บมาบ่มเนาะ ห่อกระดาษแล้วก็บ่ม
เขียวใหญ่
เป็นมะม่วงเขียวใหญ่ แต่ว่ามันดูแล้วมันไม่เหมือนเขียวใหญ่ ไม่รู้ว่ามันเป็นมะม่วงอะไร
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
เนี่ยค่ะ
เนี่ย ไม่รู้เขียวใหญ่หรือเปล่า
ใคร ใครรู้ก็เม้นมาบอกได้นะคะ <laughs> ว่ามันคือมะม่วงอะไร เพราะว่าเจ้าของปลูกก็ยังไม่รู้เลยว่ามะม่วงอะไรเนาะ
อ่านี่ก็ทำงานเก็บ เก็บเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือเราเอาแค่นี้นะครับไอ้ที่เหลือยังยังอ่อนครับเราจะเอาไว้กิน
อ่า
รอบต่อไปนะครับ
อืมไว้เก็บรอบต่อไปได้อีกนะคะ
ประมาณ
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็น่าจะแก่อ่า
อาทิตย์สอง สองอาทิตย์อ่าครับเอาไว้ออกเหลืองๆนี้นะครับ ให้มันออกเหลืองๆก่อน
ไหนไหนไหน
นี่ ให้หัวมันออกเหลืองๆนี้เดี๋ยวเราจะเก็บกัน
เหลืองๆแบบนี้ก็คือแก่แล้วนะคะ
ครับ
สามารถเก็บมาบ่มได้แล้วเนาะ
บ่มได้ครับ
เพราะว่าถ้าเอาไว้ในต้นน่ะแมลงไอ้แมงแมงวันทองก็จะมาเจาะนะคะ
อันนี้ ครับ แมงวันทอง
สังเกตดูก็เลยต้องเก็บออกก่อน
ครับ นี่นะครับมะม่วงที่เก็บนี่มะม่วง
อืม
ไม่คิดว่ามันจะได้เยอะขนาดนี้นะครับ ประมาณกี่กิโลเนี่ย
<laughs> ปีแรก <laughs> ปีแรก
<laughs> แต่แต่ยังเก็บไม่หมดนะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คือพาเพื่อนๆพี่น้องๆมาเก็บมะม่วงครับที่บ้าน
เก็บมะม่วงที่บ้านปลูกกินเองที่สวนก็เยอะ
ครับปลูกปลูกกินเอง
อืม
อ่าอันนี้ก็เป็นปีแรกครับของเขา
<laughs> ยังไม่หมดเหลืออีกตะกร้าหนึ่งสองตะกร้าเลยนะถ้าเก็บจริงๆอ่ะเออ
ไปตะกร้าหนึ่ง <laughs> เลยตะกร้าหนึ่ง <laughs> ต้นเดียวต้นเล็กๆแต่แต่เราปลูกมานานแล้วที่จริงเขาจะออกหลายรอบแล้วแต่เราไปตัด
ต้นเดียว อ่า เป็นเพราะการตัดตัดแล้วตัดอีกมะม่วงก็เลยออกช้านะคะ
มันก็เลย ใช่ มันก็เลยออกช้าไปหน่อย
อืม
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับเม้นเม้นมาได้นะครับ ว่านี่คือมะม่วงอะไร
ดังๆ
ครับทีนี้ครับสวัสดีครับ